ครับ สวัสดีครับนักเรียนครับ สวัสดีนักเรียนทุกคน สำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงตอนที่สามกันนะครับ การบอกตำแหน่งของคลื่น ซึ่งก็จะเป็นในส่วนของที่เป็นตะลุยโจทย์นะครับ นักเรียนก็จดลงไปใน เอกสารการเรียนเลยนะครับ แล้วก็เอามาส่งคุณครูในสัปดาห์หน้านะครับ ครูก็จะส่งเข้าไปในกลุ่มของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นของม ห้า ที่ครูสอนนะครับนะครับ เราก็มาดูกันเลยนะครับ มาดูข้อแรกนะครับเขาบอกว่าแหล่งกำเนิดสั่นด้วยความถี่นะครับอ่าโอเค ความถี่นะครับอ่าความถี่มาความถี่ก็ F นะครับ ตัวนี้ก็ V ถูกไหมครับ อ่าณจุดสองจุดห่างกันอันนี้ก็เดลต้า x ถูกไหมครับ ถามว่าเฟสต่างกันเท่าไหร่ก็คือ เดลต้าพายโอเคไหมครับ เพราะนั้นเราก็ยกสูตรมา ถ้านักเรียนจำสูตรไม่ได้นักเรียนก็คิดเลยนะครับ โอเคผมจะบอกสั้นๆเลยนะครับ นะ ก็คืออ่ะเราก็ต้องไปหาแลมด้าก่อนถูกไหม หาแลมด้านะครับแลมด้าก็เท่ากับ v ส่วน f ถูกไหมครับ สามสิบ ส่วนด้วยยี่สิบ ก็ได้เป็น หนึ่งจุดห้า ถูกไหมครับ ทีนี้ โจทย์ในข้อนี้มันช้อยของเขาก็คือมันเป็น องศาใช่ไหมครับเพราะนั้นมันเป็นองศาเมื่อมันเป็นองศานักเรียนก็ต้องทำให้เป็นองศาก็คือสามร้อยหกสิบ นะครับคูณด้วยเดลต้า x นะครับหารด้วย แลมด้านะครับ เราก็เอาสามร้อยหกสิบมาเดลต้า x ของเราก็คือ ศูนย์จุดห้า นะครับหารด้วย หนึ่งจุดห้า นะ หนึ่งจุดห้า ของเราในที่นี้ก็คือสามส่วนสองนะครับ โอเคอันนี้ ศูนย์จุดห้า คูณ นะครับ ศูนย์จุดห้า ก็คูณกับ สามร้อยหกสิบ ก็ได้เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบถูกไหมครับ อันนี้ก็แปลงซะนะเป็นสามส่วนสอง เราก็กลับเศษเป็นส่วน คูณด้วยสองหารด้วย สาม สามเท่าไหร่สิบแปดครับ สาม หก สิบแปด เราก็ได้หกสิบคูณสองก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบตอบนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบองศา ก็ตอบได้ออกมานะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบองศาก็คือตอบข้อที่หนึ่งนั่นเองนะครับ ข้อที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นในจุดนี้ก็คือได้หนึ่งร้อยยี่สิบองศา จริงๆแล้วมันไม่ยากนะครับ นักเรียนเพียงแค่นักเรียนอ่า เขียนตรงนี้ครับเขาบอกว่าแลมด้าของเราเนี่ยมันคือ หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมฮะ หนึ่งจุดห้า แลมด้าของเราคือ หนึ่งจุดห้า ถ้าเราเขียนนะครับหนึ่งลูกคลื่น หนึ่งลูกคลื่นของเราก็คือ หนึ่งจุดห้า ถูกไหมครับ อันนี้ ได้ หนึ่งจุดห้า เห็นไหมครับนี่คือหนึ่งลูกคลื่นของเรา นะถ้าเฟสต่างกันครึ่งหนึ่งก็เท่าไหร่ล่ะ ก็คือ ศูนย์จุด เจ็ดห้า ถูกไหมครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เพราะนั้นมันก็จะประมาณอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบประมาณนี้นะครับ นะเราก็จะได้ออกมา <coughs> นะครับ โอเคอันนี้คือข้อแรกนะครับ ข้อแรก นะครับ ต่อไปข้อที่สองนะครับข้อที่สอง ข้อที่สองเราก็มาเลยนะครับข้อที่สองเขาบอกว่า ความถี่นะครับอ่ะขีดตัวแปรก่อนนะครับความถี่ นะครับอ่ะความถี่มา ก็เป็นอะไรครับ F เหมือนเดิมอันนี้ก็ V เขาบอกว่าจุดสองจุดมีเฟสต่างกันสี่สิบห้าองศาก็คือเดลต้าพาย เพราะนั้นจุดห่างกันกี่เมตรโจทย์ถามว่าอยู่ห่างกันกี่เมตรก็คือถามหาเดลต้า x ถูกไหมครับ ข้อนี้ก็ไม่ยาก ไม่ยากนะครับ ไม่ยากเราก็หาเดลต้า x เลย หาแลมด้ามาก่อนเราก็มาหาแลมด้า อ่าแลมด้าของเราก็คือเท่ากับ v ส่วน f สี่ร้อย ส่วนด้วยหกร้อย ตัดไป แล้วก็ได้เป็นสามส่วนสองนะครับสามส่วนสอง สี่ส่วนหก นะครับสามส่วนสอง อ่าสองส่วนสามนะครับสองส่วนสาม นะครับมันก็ประมาณอยู่ ศูนย์จุดหก นะครับ ศูนย์จุดหก แลมด้าเราก็ประมาณ ศูนย์จุดหก เมตร นี่คือหนึ่งแลมด้าของเรา <coughs> หนึ่งแลมด้า นะครับ หนึ่งแลมด้าของเรา ทีนี้เราก็มาแทนค่า ลงไปนะครับแทนค่าลงไป โจทย์ข้อนี้เขาถามหาเดลต้า x ก็เราก็เอาเดลต้าพายมา เดลต้าพาย บอกเป็นองศาใช่ไหมครับก็สามร้อยหกสิบคูณด้วยเดลต้า x หารด้วยแลมด้าเป็นเราหาเดลต้า x ถูกไหมครับ ก็ย้ายข้าง เดลต้าพายคูณแลมด้าหารด้วย สามร้อยหกสิบ องศา นักเรียนก็แทนลงไปนะครับแทน เท่าไหร่ล่ะ อ่าสี่สิบห้าใช่ไหมครับเอาสี่สิบห้า คูณด้วยแลมด้าของเราคือ ศูนย์จุดหก คูณด้วยสามร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็ตัดครับผม ตัดเลย เอาอะไรตัดเอาเก้าตัดเก้าเท่าไหร่ได้สี่สิบห้า เก้า ห้า เห็นไหมครับเก้าเท่าไหร่สามสิบหก เก้า สี่ สามสิบหกอันนั้นเขียนใหม่เราก็ได้เป็นเดลต้า x เท่ากับห้าคูณด้วย ศูนย์จุดหก หารด้วย สี่สิบ ตัดต่อครับปุ๊บห้าตัด ก็ได้เป็นหนึ่งอันนี้ก็ได้แปดก็ได้เป็นหนึ่งส่วนแปด ศูนย์จุดหกส่วนแปด ศูนย์จุดหกก็ประมาณเท่าไหร่ล่ะ <coughs> สองส่วนอะไร สองส่วนสาม สองส่วนสาม สองส่วน สามหารด้วยแปด เราก็จะได้เป็นสอง คูณด้วยสามคูณแปด ก็ได้เป็น สองส่วน แปด สาม ยี่สิบสี่ ตัดตัดข้อนี้ก็ตอบหนึ่งส่วนสิบสอง ตอบนะครับมีไหมครับมีตอบข้อที่สี่ ได้หนึ่งส่วนสิบสองนะครับ หนึ่งส่วนสิบสอง นะ นี่ก็ลบไปนะครับ อันนี้ลบใหม่เขียนใหม่นะครับนักเรียนอาจจะไม่ชัดเจน สองส่วน ยี่สิบสี่อ่าตัด ตัดก็ได้เป็นหนึ่ง ส่วนสิบสองตอบเรียบร้อยนะครับ ข้อนี้ <coughs> ก็คือข้อที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ด <coughs> อ่า <coughs> อันนี้ตัวอย่างต่อนะครับ <coughs> เราก็สูตรมาอ่าโอเค นะครับ ต่อไปข้อต่อไป อันนี้นักเรียนก็ลองทำดูนะครับ ลองทำดูไป อ่าอันนี้แหละอันนี้ก็มีอยู่ในตัวอย่างนะครับ มีตัวอย่างนี้ครูพาทำข้อสอบเข้ามหาลัยด้วยนะครับ อ่าโอเค เพราะฉะนั้น S อ่ะมีความถี่อ่า F มา อันนี้ V ถูกไหมครับ หนึ่งจุดสอง อ้าวห่างกันอันนี้ก็เป็นเดลต้า x ถามว่ามีเฟสต่างกันกี่องศาก็คือถามหาเดลต้าพายนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้หาแลมด้าออกมาก่อนนะครับหาแลมด้าอันแลมด้าของเราก็คือเท่ากับ v ส่วน f เหมือนเดิมนั้นจุดเริ่มต้นเราจะมาอย่างนี้นะครับปึ๊บ แทนค่า หนึ่งจุดสอง หารด้วยยี่สิบ ก็อะไรตัดเอาสองตัดสองในสิบสอง ศูนย์จุดหก สองในสิบ ยี่สิบก็สองสิบ นะครับ นี่คือแลมด้าของเรานะครับเอาสองตัดต่อ สองอะไรได้ ศูนย์จุดหก ก็คือ ศูนย์จุดสาม หารด้วยสองตัดต่อ ได้ห้านะครับ ได้ห้าอันนี้คือแลมด้าของเรา อ่าเรามาเลยครับนักเรียนไม่ต้องไปอะไรมาก อ่า ทีนี้เดลต้า x ของเราเขาบอกระยะห่างระหว่างจุดนี่ฮะจากนี่มานี่ถูกไหมครับและจากนี่มานี่คุณก็เอาสิบหกเลยครับ สิบหกลบสิบสาม ก็ได้เป็นสามเซนติเมตรเราก็แปลงหน่วยนะครับให้เป็นเมตร ศูนย์จุดศูนย์สาม เมตรนะ ได้แล้วจากนั้นนักเรียนก็มาแทนค่าลงไป เพื่อจะหาเดลต้าพาย เขาตอบเป็นองศาใช่ไหมครับแล้วก็สามร้อยหกสิบ คูณด้วยเดลต้า x เดลต้า x หารด้วยแลมด้านี่ก็แทนค่าลงไป นะครับแทนค่าลงไป ห่างกันอยู่แค่นี้จุดสองจุดนะครับ เราก็แทนค่าเป็นสามร้อยหกสิ สิบ คูณด้วยเดลต้า x ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สาม หารด้วย ศูนย์จุดสาม ส่วนห้า นี่ เราก็จับหารกัน นะครับ จับหารกัน นะครับ <coughs> นะครับ เราก็เลื่อนจุดนะครับเลื่อนจุดแล้วก็เลื่อนจุดเราเขียนใหม่เราแปลงใหม่นะครับแปลงจุดใหม่ อ่าแปลงจุดใหม่ เราก็จะแปลงใหม่อ่าครูก็ยกมาตรงนี้นะครับ มาตรงนี้นะครับสามร้อยหกสิบ คูณด้วยแปลงนะครับเป็น ศูนย์จุดสาม หารสาม ศูนย์จุดสาม หารด้วยสามนะครับ คูณด้วยห้า กลับเศษเป็นส่วนแล้วนะครับอ่ากลับเศษเป็นส่วนเลย ก็คูณด้วยห้าอีก นะครับสามต่อสามถึงหก สามสิบสองก็เป็นร้อยยี่สิบ นะครับร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบก็คูณเข้าไปครับคูณอะไร ร้อยยี่สิบคูณห้า นะครับ ร้อยยี่สิบคูณห้า คูณสามก็ได้นะครับ สิบสอง สามเป็นสามสิบหก สามร้อยหกสิบที่ยมหนึ่งเป็นสามสิบหกนะครับได้สามสิบหก สิบสอง สามเป็นสามสิบหกเติมศูนย์ สามร้อยหกสิบทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็เป็นสามสิบหก คูณด้วยห้า เนี่ยก็คูณนะครับ หก ห้า สามสิบใส่ศูนย์ทดสาม นะครับ ใส่ศูนย์ทดสาม สาม ห้า สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบแปดก็ร้อยแปดสิบ องศาตอบเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้วก็ตอบร้อยแปดสิบนะครับ <coughs> นะครับ ก็ร้อยแปดสิบนะครับ โอเค จริงๆข้อนี้ก็ไม่ยากหรอกนะครับก็หาแลมด้าได้แหละ แลมด้าก็ได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์หก นะ ศูนย์จุดศูนย์หก นะ ศูนย์จุดศูนย์หก หนึ่งแลมด้านะครับโอเค เดี๋ยวคุณครูจะข้ามไปที่ข้อสอบที่เป็นมหาลัยเลยนะครับ ข้อสอบที่เป็นมหาลัยเลยนะครับมาดูข้อสอบที่เป็นมหาลัยบ้าง เพราะฉะนั้นข้อสอบที่เป็นมหาลัยเราก็จะมาดูกันว่าเป็นเช่นไร นะครับ เป็นมหาลัย นะครับอ่า อ่าเอาเลยข้อนี้อ่าเอาข้อนี้หน้านี้ให้มันเรียบร้อยก่อนก็ได้ นะครับเอาหน้านี้เนาะ อ่าหน้านี้ก่อนอ่าข้อยี่สิบสาม ยี่สิบสาม อ่ายี่สิบสามเราก็มาเลยนะครับ โอเคเหมือนเดิมครับ อ่ามาแล้วความถี่นะครับ F V มานะครับ อ่าเฟสต่างกันอ่าเหมือนเดิมแต่เขาตอบเป็นรูปของ อะไรครับดู choice ครับเป็นหน่วยเป็นเรเดียนนะครับหน่วยเป็นเรเดียนอันนี้ก็เหมือนเดิมครับอ่า delta x มาเดี๋ยว lambda ก่อน อ่า lambda lambda ของเราก็คือ v ส่วน f เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับนักเรียนไม่มีอะไร สามสิบส่วน หก สามสิบส่วนหก ส่วนหก หกห้าอ่าแล้วก็ได้ห้าเซนติเมตร ต่อไปก็ delta x นะ ห้าเซน <coughs> delta x เราก็ได้เป็น ห้าสิบห้า ลบสี่สิบเพราะนั้นจุดสองจุดที่ห่างกันก็คือสิบห้าเซนติเมตรนะ นะสิบห้าเซนติเมตร เพราะฉะนั้น เรามาดู นะ สิบห้าเซน delta x แสดงว่า lambda ของเราหนึ่งลูกนี่คือ ห้าเซน นะครับหนึ่งลูกคือห้าเซนเพราะฉะนั้น สองลูก อันนี้ครูไม่ใช้สูตรนะครับข้อนี้ครูไม่ใช้สูตร สามลูก เพราะฉะนั้นหนึ่งลูกนี่คือห้าเซนคือ lambda ถูกไหมอ่าโอเค เอา สีแดงนะครับอ่าสิบห้าเซน อันนี้ก็สิบห้าเซน อันนี้ก็จะสิบห้าเซนเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นแสดงว่าขอโทษห้าขอโทษห้าห้า ลบก่อนนะครับลบห้า อ่าห้านะครับอย่างละห้าเอาใหม่ ห้าครับห้า ห้า ห้า ห้าเซนแสดงว่าสามลูก เพราะฉะนั้นมันสามลูก ลูกละห้าเซน นะครับเพราะฉะนั้นเฟสมันก็จะไม่ต่างใช่ไหม เฟสก็จะไม่ต่างกันเลยเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบแค่ เราก็จะตอบเดลต้าพายออกมาแล้วเพราะนั้นเดลต้าพายของเราดังนั้นเดลต้าพายของเราก็จะเท่ากับ ไม่ต่างครับมันเต็มลูกพอดีเราก็ตอบสองพายเรเดียน ตอบสองพายเรเดียน ใส่หน่อยหน่อย สองพายเรเดียน เรเดียนอ่าเรเดียนตอบ สองพายเรเดียน ตอบเลยนะครับเราตอบหกไม่ได้นะฮะ <coughs> ไม่ถูก ก็มาลงตัวพอดีความต่างเฟสนั้น เขาจะตอบอยู่ในรูปของคลื่นหนึ่งลูกเท่านั้นเอง เพราะเวลาตอบเรื่องตอบแค่คลื่นหนึ่งลูก นะครับแต่นี่มันสามลูกเราจะมาตอบหกพายนี่ผิดนะครับไม่ถูกต้อง จะต้องตอบสองพาย คลื่นหนึ่งลูกเท่านั้นเองก็คือลงตัวพอดีนะครับลงตัวพอดี นะ <coughs> โอเค นะครับ เห็นไหมครับครูไม่ได้ใช้สูตรเลย อ่าแต่สมมติว่าเราใช้สูตรนะครับอ่าใช้สูตรนะครับเราลองดูใช้สูตรเดลต้าพายเท่ากับ สองพายคูณด้วยสิบห้า หารด้วย แลมด้าแลมด้าคือห้า ปึ๊บปึ๊บ อะไรครับแล้วได้หกอะไรครับได้สามได้หกพาย ถามว่าถูกไหมคำตอบข้อนี้ถูกแต่คะแนนไม่เต็ม นะครับได้หกพาย นะครับ ได้หกพายนั้นถูกนะครับแต่ คะแนนจะไม่ได้เต็มวันเราตอบจะต้องตอบในรูปของคลื่นหนึ่งลูกเท่านั้นเองการบอกตำแหน่งของคลื่นคือคลื่นหนึ่งลูกเท่านั้นเอง นะครับ เพราะนั้นจะมาตอบว่าคือหกพายไม่ได้มันคำตอบข้อนี้ผิดนะครับคำตอบก็ตอบข้อนี้นะครับข้อที่หนึ่ง นะครับเราตอบนี่คลื่นหนึ่งลูก อ่าหนึ่งลูกเท่านั้นเอง นะครับ โอเคนะครับเห็นไหมครับเวลาคำนวณกับตรงนี้มันจะเหมือนกันให้เราเข้าใจว่าในการตอบในการบอกตำแหน่งของคลื่นนั้นจะต้องบอกในคลื่นหนึ่งลูกเท่านั้นนะครับคลื่นหนึ่งลูก โอเคนะครับเรียบร้อยไป อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นโจทย์นักเรียนก็ไปลองทำดูนะครับ ลองทำดูอ่าเรามาดูข้อสอบบ้าง อ่าข้อสอบสักสองข้อข้อสอบมหาลัยนะครับโอเค น่าโอเคมาดูข้อสอบมหาลัยนะครับ ที่เหลือนักเรียนก็ไปลองทำดูนะครับ อ่าไปทำมาส่งครูนะครับอ่าคลื่นกลมีการกระจัดเขียนเป็นกราฟกับเวลากราฟที่ให้คือกราฟการกระจัด กับกราฟเวลาถูกไหมครับ กราฟเวลาดังรูปคลื่นกลมีแอมพลิจูดแอมพลิจูด ความถี่และเฟสเริ่มต้นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นกราฟการกระจัดกับเวลาเนี่ย มันจะบอกอะไรครับคุณครูสอนนะครับเขาจะบอกคาบใช่ไหมครับบอกคาบ นะครับบอกคาบ เพราะนั้นคาบในการเคลื่อนที่ของเขาตอนนี้ก็คือเท่าไหร่ครับ คาบ ก็คือหนึ่งลูก ก็คือคาบที่ได้ก็คือบอกคาบเท่ากับสิบวินาที สิบวินาทีอ่าแต่โจทย์ถามอะไรครับ ถามว่า amplitude amplitude นะเราก็วัดจากระดับปกติระดับปกติคืออยู่ตรงนี้ลงมาถูกไหมครับถึงจุดสูงสุด ตำแหน่งที่วัดจากระดับปกติตำแหน่งปกติมาถึงจุดสูงสุดนี่ก็คือ amplitude เพราะนั้น amplitude ของเรานี่ ก็คือเท่ากับเท่าไหร่ล่ะครับสองเห็นไหมครับก็จะมี choice สามกับ choice สี่โอเค ได้แล้วนะครับ ทีนี้ความถี่อ่า ความถี่ความถี่เท่าไหร่เพราะฉะนั้น โจทย์เขาบอกคาบมาแล้ว เราก็สามารถที่จะหาความถี่ได้ความถี่ก็เท่ากับหนึ่งส่วนคาบ เอาไหมหนึ่งส่วนสิบก็คือศูนย์จุดอะไร ศูนย์จุดหนึ่งเฮิรตซ์ตอบเรียบร้อยข้อไหนอะข้อสี่ได้แล้วคำตอบ นะครับได้ออกมา ข้อสี่ นะครับอ่ะกูขอย้ายเขียนมาตรงนี้นะครับ เขียนมานี่อ่าคาบ คาบมานะครับ อ่าคาบก็เท่ากับสิบแล้วก็หา f ต่อ หนึ่งส่วนคาบ หนึ่งหารสิบ นะครับ แล้วก็ได้เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เฮิร์ตซ์ นะครับทีนี้เขาว่าเฟสเริ่มต้น การเริ่มต้นของคลื่นนี่ไม่จำเป็นจะต้องเริ่มต้นที่ตำแหน่งสันคลื่นเสมอไป อาจจะเริ่มต้นที่ท้องคลื่น เพราะฉะนั้นท้องคลื่นเนี่ยเฟสที่มันเริ่มต้นก็คือถ้ามันเริ่มต้นที่ท้องคลื่นเนี่ย แสดงว่า ถ้ามันเริ่มต้นที่ท้องคลื่นแสดงว่าตรงนี้ก็คือตำแหน่งที่เริ่มต้นของตรงนี้ท้องคลื่นขึ้นมาก็คือเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาหรือเท่ากับพายเรเดียนนะครับนั่นเอง พายเรเดียนแต่ถ้าเขาเริ่มต้นที่สันคลื่น ถ้าเขาเริ่มต้นที่สันคลื่น ตรงนี้ก็ศูนย์เรเดียน นะครับตรงนี้ อันนี้ศูนย์นะฮะ ศูนย์องศาหรือศูนย์เรเดียน เนี่ยแต่มันไม่จำเป็นจะต้องเริ่มที่ศูนย์องศาเสมอไปแต่ถ้าเขาเริ่มที่ตำแหน่งไหนครับ มันเริ่มต้นที่สันคลื่นตรงนี้ สันคลื่นเป็นอย่างนี้ แสดงว่าถ้าเริ่มต้นที่สันคลื่นแสดงว่าตำแหน่งเริ่มต้นเขาก็คือเก้าสิบองศาหรือเท่ากับพายส่วนสองเรเดียน นี่จดลงไปนะครับเริ่มต้นที่สันคลื่น อ่าคุณยศสีน้ำเงินนะครับให้นักเรียนได้ดูได้ชัดขึ้น สีน้ำเงิน นะครับ สันคลื่นนะถ้าตำแหน่งสันคลื่นตรงนี้เห็นไหมครับนี่ สันคลื่น แต่ถ้าเขาเริ่มต้นที่ตำแหน่ง ท้องคลื่นอย่างเงี้ย ท้องคลื่นนะครับนี่ แสดงว่าเฟสที่เปลี่ยนไปเขาก็คือสองร้อยเจ็ดสิบองศาหรือ สามพายส่วนสอง โอเคแค่นั้นเองนะครับ <coughs> โอเคเรียบร้อย นะ ส่งเข้าไป นะครับ อันนี้วันนี้เราก็ได้มานะครับ อันนี้คือบอกเฟสนะครับโอเคเอาง่ายมากเลยนะครับ <laughs> โอเคนะครับเรียนจดก่อนก็ได้ครับ นะครูไปกินน้ำก่อน อ่า กลับมาแล้ว นะไอ้ปวดเยี่ยวไปอะไรก็ไปนะครับพักหน้าจอไว้ก่อนหยุด stop ไว้ นะหยุด stop ไว้ก่อนอย่าเพิ่ง นะครับนี่ข้อดีของออนไลน์ก็ดีอย่างนี้นะเราอยากหยุดตรงนี้เราจะดูตรงนี้ดูได้ทุกที่ทุกเวลา นะครับอยากออกไปไหนก็ได้ออกไปอยู่ที่บ้าน ไม่เหมือนเรียนในห้อง นะสอนสดนี่คือนั่งฟังตลอด จดบันทึกฟังให้เข้าใจนะครับนี่ข้อดีของมันก็ออนไลน์ก็อย่างนี้แหละอ่ะมาดูข้อสุดท้ายกันโอเค นะครับ อ่าเอาง่ายๆอ่ะมา F มานะครับเราดู F นะครับ อ่าโอเค ขีดเส้นให้คุณครูก่อนนะครับ ขีดเส้นก่อนนะตัวแปรไหน F ถูกไหมครับมาขีดนะครับ โอ้คุณครู เชื่อว่านักเรียนคงคงจะ ทำกันทุกคนแล้วจำตัวแปรได้แล้วอ่ะระหว่างจุดสองจุดต่างกันหกพายอ่ะ เห็นไหม สิบแปดเมตรก็คือระยะ ถ้าถามว่าอัตราเร็วเท่าไหร่โอ้ข้อนี้ง่ายมาก อ่ะครูอธิบายง่ายๆหนึ่งลูกมีกี่พายครับคลื่นหนึ่งลูก หนึ่งลูกก็คือสองพายถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้มันกี่ลูกครับมันกี่พายครับ มันหกพายเพราะนั้นหกพายกี่ลูกหกพายก็ต้องสามลูกถูกไหม อ่า ตอนนี้ผมสอนคนเดียวเขาจะว่าผมเป็นบ้านะ <laughs> ครูเป็นบ้าแล้วพูดคนเดียวนะครับ ไม่ว่าครูเป็นบ้าพูดคนเดียวไม่ได้นะครับ ตอนนี้ครูก็เริ่มเป็นบ้าเลยนะ พูดอยู่คนเดียว นะ พูดอยู่คนเดียวนั้นภาระงานก็จะตกไปที่เราก็เอาโจทย์มาส่งคุณครูนะครับนะเพราะหนึ่งลูกคือสองพายสามลูกคือหกพายเฟสต่างกันอยู่หกพายแสดงว่าสามลูกอ่ะวาดภาพ หนึ่งลูก เห็นไหมครับนี่ สองลูก สามลูก เนี่ยสามลูกขึ้น เพราะนั้นมันห่างกันกี่เมตร ห่างกันอยู่ สิบแปดเมตรสามลูก สามลูกขึ้น เขาห่างกันอยู่สิบแปดเมตร สามลูกห่างกันสิบแปดเมตรเพราะฉะนั้นสามลูก ห่างกันอยู่สิบแปดเมตรแสดงว่าถ้าหนึ่งลูกจะได้แลมด้าออกมาได้แล้วครับ เพราะนั้นแลมด้าเราก็แบ่งสิครับอย่างละเท่าไหร่นี่ สามหกสิบแปด หก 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 ถูกไหมเพราะฉะนั้นแลมด้าเดียวก็จะได้แล้วแลมด้าก็คือหนึ่งลูกคลื่นระยะทางที่คลื่นเคลื่อนที่ได้หนึ่งลูกเพราะแลมด้าเราก็ได้แล้วแลมด้าเราคือหก เพราะนี่แลมด้าเราได้คือหก F เรารู้หรือยัง F รู้แล้ว F ของเราก็คือเท่ากับเก้า F ของเราคือเก้า ถูกไหม F ของเราคือเก้า ได้แล้ว V V ยังไงล่ะ V เท่ากับ F แลมด้าจบเรียบร้อยตอบเอง เมตรต่อวินาที จึ๊บจึ๊บ นะครับเรียบร้อย นะครับโอเคตอบเองนะครับ สำหรับ ตอนที่สามนะครับก็จบลงไปแล้ว นะครับ EP สาม นะครับคุณครูก็จะส่งลงไปในคลิป แล้วนักเรียนก็จด ลงไปไม่ว่าจะเป็นนักเรียนที่มาเรียนในสัปดาห์นี้ไม่ได้เรียนเมื่อวานนี้ก็มี นะครับ วันนี้ก็มีห้าทับสองก็ไม่ได้เรียน แล้วก็จดลงมาส่งครู นะครับพวกที่เป็น สัปดาห์นี้ไม่ได้มาก็มาสุดสัปดาห์หน้าก็มาส่งผมเหมือนเดิมที่เหลือก็ไปทำมาเหมือนเดิมหัดฝึกทำนะครับฝึกบ่อยๆให้เกิด skill ฝึกทักษะการทำนะครับ นั้นในตอนนี้ครูขอ ขอบคุณนักเรียนขอบใจนักเรียนมากที่ตั้งใจฟังนะครับแล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ ขอให้โชคดีทุกคนนะครับขอบคุณครับ